ครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าของเรานี่ครับ เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านรีสอร์ทครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านครับ ก็จะเป็นร้านอาหารด้วย เป็นคาเฟ่ด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็จะมีตู้เครื่องแช่เครื่องดื่มเย็นๆ ให้เราทาน อยากสั่งอะไรก็สั่งไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ
วิวดีครับท่านผู้ชม
บ่อน้ำพุเล็กๆ ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาครับ ผู้คนก็มานั่งทานข้าวรับประทานอาหารกัน นี่ครับ ครอบครัวนี้ครับ
สบายดี
ตำส้มเด้อ
ส้มตำ
บรรยากาศครับ นี่วัยรุ่น โอ้
ครับผม
วัยรุ่น สปป ลาวครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศ
นี่เป็นวิวที่อยู่คาเฟ่ของลาวาครับนี่ บรรยากาศครับ วิวภูเขาครับ วิวดีครับ วิวดีครับ บรรยากาศครับ สบายดี
ก็ด้านหน้าของเราก็จะเป็นที่พักครับ
อ๋อ
ราคาก็ค่อนข้างแพงนิดนึงครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่พักด้วยนะครับท่านผู้ชม
2-3 พันบาทครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สบายดี สวัสดีครับ